บ่อพักของเพนกวินค่ะ ก่อนออกแสดงนะคะ มาชมกันก่อนค่ะ ก่อนที่จะถึงการแสดงขบวนพาเหรดของน้องๆค่ะ ออกมาแล้วออกมาแล้วนะคะ
ไม่ยอมเดิน
การแสดงของนกเพนกวินค่ะในสวนสัตว์เปิดเขาเขียว
เห็นคนเยอะไงตื่นเต้น
น้องๆเดินให้เป็นระเบียบนะคะ อย่าแตกแถวกันค่ะได้ออกกล้องทุกคนทุกตัวเลย
เดี๋ยวก็จะติดนิดนึงนะครับเห็นกล้องไม่ได้นะครับ บอกไว้ก่อนว่าเห็น เห็นกล้องไม่ได้นะฮะ
รางวัลที่ทุกตัวจะได้รับก็คือปลาท
เห็นกล้องต้องหันหน้ามาแชะก่อนหน่อยหนึ่งนะฮะ โดน
ู
หมูเด้งซบหัวเข่านะครับ แต่วันนี้เราถ้าเจอเพนกวินท่านจะ งงไหมครับเพนกวินเราจะซบมือเราได้ยังไงนะครับ ก็คืออยากจะจับนั่นเองนะครับ ถ้าเมื่อไหร่อยากจับอยากสัมผัสนะครับ ยิ่งช่วงเวลาป้อนอาหารเพนกวินนี่
เรียบร้อยเลย
เตรียมกล้องให้ดีนะครับ เป็นตัวเราค่อนข้างที่จะเดินเร็วพอสมควรนะครับ มีความเร็วถึงหนึ่งร้อยกิโลเมตรต่อสามวันเลยนะครับ
มาแล้วขึ้นสะพานแล้ว
แต่ถ้าถ่ายรูปไม่ทันนะฮะ น้องพยายามจะรีบเดินให้ไวที่สุดนะครับ เพราะว่าหิวนั่นเองนะฮะ
เราฟังเสียงนะ สอง
เดี๋ยวก็จะติดนิดนึงนะครับ เห็นกล้องไม่ได้นะครับ บอกไว้ก่อนว่าเห็นปิดเห็นกล้องไม่ได้นะฮะ เห็นกล้องต้องหันหน้ามาแชะก่อนหน่อยนึงนะฮะ
นี่ไงหยุดละหยุดละ หยุดละหยุดละ ต้องใช้ไม้เคาะนะคะ ถึงจะเดินค่ะ
หน้านิดนึง
ไม่ยอมเดิน
เห็นคนเยอะไงตื่นเต้น
น่ะ ไอ้กลุ่มสุดท้ายน่ะ คอยาวทำอะไรอยู่อะ
เห็นคนเยอะกลัว
ต้องไล่อะ ไม่งั้นไม่มา
บ้านเลย
ไม่ บางตัวนะหลี บางตัวก็จะดื้อหน่อยไม่ค่อยมา เห็นไหมต้องเคาะ ต้องเคาะไล่ให้เดิน นกเพนกวิน นกเพนกวิน
ดูคู่นี้ดูคู่นี้ แล้วนี่ครบทุกตัวตัวนี้ยัง เอาโอ้ยกินอ่ะเออ อันนี้ขี้โกงอันนี้ได้ไปแล้วนะอ่า จำได้ เลี้ยงจำแม่น เออ ไม่งั้นเดี๋ยวมันไม่ได้ทุกตัวไง เขาจำได้
ตอนนี้กำลังให้อาหารเพนกวิน
เอ้ยถึงจำเลย โบนัสโบนัส มันไม่ได้เคี้ยวเลยนะมันถึงกบย่อยไม่ดี
เชิญท่านที่มีชุดอาหารเชิญนะจ๊ะเข้ามาได้เลยนะครับ วิธี ท่านใดที่มีชุดอาหารเชิญครับ เวลาเพนกวินเดินเข้าไปใกล้ไม่ต้องตกใจนะครับไม่มีอันตรายอะไรนะครับ น้องแค่เดินเข้าไปขอปลาเรากินเท่านั้นนะครับ เชิญนะท่านใดอยากป้อนอาหารสนใจเชิญนะ
ซื้ออาหารปลา ซื้อซื้อปลาให้อาหารเควนเพนกวิน
ชุดละห้าสิบบาทเอง
ชุดละห้าสิบบาทนะคะ น้องๆก็จะได้กินปลากันนะคะ
เชิญนะครับ คีบหางปลายื่นส่วนของตัวให้เพนกวินครับนั่นแหละครับ ไม่ต้องรีบครับไม่ต้องรีบค่อยๆป้อน
ไม่เอาด้วยมันจะเล่นกับเขาแน่ เห็นหน้ามันหลุดจากปากมันไม่กินแล้วนะ
ช่วงเวลาที่ป้อนอาหารนะครับอย่าลืมนะครับเด็กๆนะครับพยายามอย่า เอื้อมมือไปหาหรือว่าใส่ปากเพนกวินนะครับ อันตรายนิดนึงนะ ขยับมาด้านในได้ครับ ขยับมาด้านในซ้ายมือขยับมาได้อีกครับ อ่าแล้วเวลาเราป้อนเราก็ขยับมาด้วยนะครับป้อนป้อนมาขยับมาด้านในอ่าด้านหลังเราจะได้ขึ้นมาได้นั่นเองนะ
ไม่มีแรง โอ้ตัวใหญ่เหมือนกันนะ
มา
นี่ฝูงชะนีเหรอ
ด้านในจ้ะ ขยับเดินเข้ามาครับ เดินเข้ามาด้านในครับเดินมาเลยไม่ต้องกลัวเพนกวินครับ
เป็นเวลาอยู่เดินดูไม่ค่อย